ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 เมษายน 2564 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ หรือเกิดช่วงระหว่าง 16 กันยาถึง 15 ตุลาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในราศีกันย์นะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีกันย์อย่างที่คุณเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้หากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้มาวิเคราะห์กันว่าชาวลัคนาราศีกันย์จะมีอะไรที่เกิดเรื่องดีและก็เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นบ้างไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ตำแหน่งดาวประจำตัวหรือดาวเจ้าเรือนของคุณคือดาวพุธ <coughs> ในช่วงนี้โคจรตกเรือนปัตตนิซึ่งเล็งลัคนาของคุณก็ตีโจทย์ได้2เรื่องใหญ่ๆในช่วงนี้คุณจะต้องมีเรื่องแรกก็คือไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของการลงทุน จะลงทุนทำธุรกิจทำอาชีพทำ สาขาเพิ่มใหม่เป็นไปได้หมดเลยถ้าเป็นเรื่องของงานก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนช่วงนี้คุณอาจจะมีงานมากงานเยอะเพราะตำแหน่งดาวพุธไปอยู่ในราศีเบิ้ลซึ่งอาจจะทำงานประจำแล้วก็ต้องทำ OT เพราะงานของคุณเยอะเลยหรือ OT ไม่เกิดทำงานประจำเสร็จหลังเลิกงานคุณเอาเวลาที่ว่างอยู่หลายๆชั่วโมงเนี่ยไปทำอาชีพเสริมเช่นไปค้าขาย ไปทำรับจ้างไปสอนไปทำอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับคุณและครอบครัวนั่นก็ถือว่าในช่วงนี้จะมีสตอรี่เหล่านี้เกิดขึ้นดีและมองว่าถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ดวงการงานของชาวราศีกันก็ยังโอเคหรือว่ายังดีอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าคุณทำอาชีพอิสระล่ะทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานฟรีแลนซ์ดวงการงานของคุณในช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวแต่ยอมรับว่าจะต้องเหนื่อยหน่อยเพราะคุณอาจจะต้องทำงานมากมายหลายอย่างหลายหน้าที่เลยทีเดียวซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีชั่วโมงนี้ผมมั่นใจว่างานเล็กงานใหญ่ถ้าไม่เกี่ยงรับหมดนะครับก็จะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเพราะเราสามารถบริหารในเรื่องของเวลาในเรื่องของการคำนวณในการทำภารกิจในงานงานนั้นโปรเจกต์นั้นๆให้เสร็จสิ้นได้ฉะนั้นการที่มีดาวการงานเล็งลัคนาจึงถือว่าเป็นเรื่องดีถึงแม้จะได้ตำแหน่งเป็นประแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรเพราะถือว่าอยู่ในเรือนของ ดาวพฤหัสซึ่งก็ไม่ได้เสียหายอะไรประกอบกับมีดาวอาทิตย์มีดาวศุกร์ร่วมด้วยก็ถือว่าเป็น ดาวที่มีความสัมพันธ์ในมุมบวกก็เลยกลายเป็นว่าดวงช่วงนี้การงานของชาวราศีกันค่อนข้างจะดีมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนปัจจัยที่2ที่ดาวมันไปตกในเรือนปัตตนินั่นก็แปลว่าในเรื่องของความรักผมก็อยากจะโฟกัสไว้ที่คนอยู่2กลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มของคนมีครอบครัวนะครับมีคู่ชีวิตแต่งงานแต่งการมาแล้วหรือมีลูกมีเต้ามาแล้วตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณไปตกในเรื่องของคู่แต่ดาวของคู่ดันตกอริกับคุณนั่นแปลว่า ในชีวิตครอบครัวของคุณตอนนี้อาจจะเกิดปัญหาอาจจะมีเรื่องเช่นความขัดแย้งความไม่ลงรอยกันคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายยอมเป็นฝ่ายที่จะต้องตื้อต้องง้อนะครับถ้าไม่ตื้อไม่ง้อปัญหามันอาจจะบานปลายก็ได้หรือแฟนของคุณอาจจะมีความห่างเหินห่างไกลกันจนทำให้คุณรู้สึกกังวลใจรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยหรือไม่ก็ปัญหาที่3คือแฟนคุณคู่ของคุณอาจจะมีเรื่องเช่นมีเคราะห์มีเรื่องเจ็บเรื่องป่วยเรื่องอุบัติเหตุต่างๆอาจจะเกิด อาการแบบนี้แล้วคุณอาจจะต้องไปดูแลนะครับไปเฝ้าไข้หรือจะมีเรื่องของการผ่าตัดอะไรก็แล้วแต่บางทีมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ากังวลกับเรื่องแบบนี้เป็นต้นฉะนั้นก็ลองดูความเหมาะสมว่ามันจะเป็นแบบที่ผมเล่าไว้หรือเปล่าถ้ามันเป็นแบบนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เพราะดาวความรักของคุณตอนนี้มันโคจรตกในเรือนเสียฉะนั้นวิธีแก้คือให้อยู่ห่างไกลกันนะครับ คนละบ้านคนละจังหวัดคนละประเทศได้ก็จะดีก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นหรืออย่างน้อยไม่เป็นปัญหาถ้ามันยังไม่เกิดก็ใช้วิธีเป็นแบบนี้แต่ถ้ามันเกิดแล้วก็ต้องค่อยๆหาวิธีในการที่จะปรับหรือแก้ไขมันเพื่อจะไม่ให้ปัญหาและความสัมพันธ์มันยาวเยอะเนิ่นนานเพราะว่าเวลาที่ปัญหามันเกิดแล้วการแก้ไขมันอาจจะเป็นที่ มันเป็นเรื่องยากที่เราจะหาวิธีในการแก้ไขมันเหมือนว่า ถ้าปัญหามันเกิดแล้ววัวหายมาล้อมคอกมันก็จะไม่ได้วัวกลับคืนมาและที่สำคัญบางทีแก้ไขปัญหามันก็เป็นเรื่องปลายเหตุผลลัพธ์มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้หรือไม่เกิดเลยก็ได้นะครับฉะนั้นก็ต้อง ฝากเอาไว้ในเรื่องนี้สำหรับคนมีครอบครัวแต่ถ้าสำหรับคนโสดล่ะตอนนี้ตำแหน่งตัวคุณมันไปตกในเรื่องคู่คุณอาจจะวอนอาจจะนิดหรืออยากจะมีใครสักคนที่เข้ามาก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาแล้วก็เลิกกันไปจบกันไปแต่ตอนนี้กำลังเปิดใจอยู่แต่การเปิดใจกับคนใหม่ในช่วงนี้ที่จะเข้ามาก็ไม่ได้หมายความว่าจะ perfect จะสุดยอดหรือจะดีอย่างที่คุณต้องการเพราะตำแหน่งของดาวความรักคือดาวพฤหัสโคจรตกในเรือนอริหมายความว่าไงถ้าคุณเจอใครสักคนหนึ่งที่ดูเข้าที่เข้าท่าแต่ว่าเวลาได้คุยได้เปิดใจแล้วอาจจะมีจุดอ่อนจุดเสียที่อาจจะทำให้คุณต้องมานั่งคิดหรือมานั่งทบทวนใหม่ว่าเอ๊ะเราเลือกคนผิดหรือเปล่าเราเลือกคนที่ใช่หรือเปล่าเกรงว่าถ้าเกิดคบไปคบมาคบมาคบไปแล้วมันเลยเถิดเกินไปมันอาจจะกลายเป็นการ เลือกคนที่ไม่ใช่และที่สุดก็ต้องมานั่งเสียอกเสียใจในภายหลังฉะนั้นถ้าวันนี้คุณมีความรู้สึกกับเรื่องของความรักก็ค่อยๆเปิดใจอย่าเพิ่งผลีผลามอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งวู่วามนะครับค่อยๆดูกันไปก่อนเพราะดาวความรักมันไม่ดีบางทีพอคบไปสักพักหนึ่งเวลา แล้วก็ทัศนคติมันอาจจะจูนไม่ได้ฉะนั้นดูค่อยๆดูค่อยๆเป็นค่อยๆไปพ้นเดือนกันยาไปแล้วผมว่ามันน่าจะดีขึ้นมากกว่าในปัจจุบันนี้นะครับฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันที่เรื่องของความรักในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับมาโฟกัสในเรื่องของการเงินดูบ้างสำหรับตำแหน่งการเงินถึงแม้งานจะไม่ดีสักเท่าไหร่หรืองานอาจจะเหนื่อยมากขึ้นแต่ว่าดวงการเงินของคุณยังโอเคอยู่เพราะตำแหน่งดาวการเงินคือดาวศุกร์เล็งลัคนาของคุณและที่สำคัญกอดกับดาวพุธดาวประจำตัวของคุณด้วยแสดงว่ามีโอกาสในช่วงนี้ที่คุณจะได้เงินจากการลงทุนได้เงินจากเพศตรงข้ามได้เงินจากลูกหนี้หรือได้เงินกู้เงินที่เราขอสินเชื่อขอOD Bank แล้วแต่มีโอกาสครับที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้เพื่อจะเอาเงินตรงนี้ไป เป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องราวต่างๆต่อไปฉะนั้นการเงินของคุณในเดือนนี้หรือในช่วงปักแรกของเดือนเมษายนนี้จึงถือว่าการเงินโอเคมากเลยทีเดียวโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาเพื่อจะมา เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆยังพอที่จะหมุนได้หรือยังพอที่จะหาได้นะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภพอจะมีไหมก็คิดว่าพอจะมีถ้าคุณอยากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็มีโอกาสที่จะถูกหวยแต่ถ้าคุณอยากจะขายทรัพย์นะครับเช่นขายที่ขายบ้านขายตึกขายคอนโดขายหุ้นก็ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะขายได้บางทีคุณอาจจะได้เงินก้อนใหญ่ในช่วงนี้เข้ามาการที่เราหวังในเรื่องโชคลาภไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคหรือซื้อหวยเพียงเท่านั้นแต่เราอาจจะได้จากช่องทางอื่นๆก็ได้นะครับฉะนั้นมีโอกาสครับสิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณตอนนี้ก็มีอยู่2เรื่องเรื่องแรกคือเรื่องของญาติผู้ใหญ่ถ้ามีคนแก่คนเฒ่าคนป่วยอยู่ในครอบครัวหรืออยู่ในบ้านก็ต้องระมัดระวังคนเหล่านั้นอาจจะมีเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยมากกว่าเดิมอาจจะต้องถึงขั้น เข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับหรือถ้าไม่ใช่เรื่องคนก็เป็นเรื่องของการ ย้ายที่อยู่ย้ายงานนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปส่วนเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยก็คิดว่าในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันยังไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงนะครับฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลข 0992129463 ID Line ก็คือภูมิ Astro 3838 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ